Impressed, huh?
สวัสดีครับผม วันนี้มาทดสอบระบบนิดหน่อยครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าในแอปเกมมันมีแบบว่า มีเป็นเครดิตนู่นนี่นั่น ไม่ต้องตกใจนะฮะ อันนี้ผมกำลังทดสอบระบบอยู่ มันเป็นระบบเหมือนเป็นโปรแกรมไอ้นั่นอะ mirror เขาเรียกว่าอะไรอะ mirror หน้าจอขึ้นมาในคอมครับผ่าน iOS โดยไม่ต้องผ่านเขาเรียกว่าไม่ต้องผ่านเกม card capture แล้วมันมีให้ซื้อไง ตอนนี้เขาลดราคาอยู่ประมาณ300กว่าบาท ประมาณ300บาทนั่นแหละ เกือบ300 แล้วผมก็แบบ อยากซื้อนะ แต่แบบเศรษฐกิจช่วงนี้เนาะ มันก็ไม่น่าจะซื้ออะไรกันได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมก็ลองเอามาใช้ดูก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดแบบ เอ้ย มันดี มัน work เดี๋ยวเราซื้อแน่นอนฮะ โดยเกมนี้ก็เป็นเกม Chess Rush นะฮะ ทุกคนน่าจะ
I smell magic.
รู้จักไม่ก็ผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง
Our band is incomplete.
เอ๊ะ ผมต้องลงอีกตัวหนึ่งง่วง ตอนนี้ง่วงมาก <laughs> แต่ก็แบบ อยากทำอะไรสักอย่าง ไม่ได้ทำมันขัดใจ
I'll fight on even terms with my enemy all day.
มาลองทำดูหน่อย
My experience will triumph.
ผมงงมากวันนี้คนหายไปไหนหมดครับ ผมลงคลิปไม่มีคนเลย
I smell magic.
โอ้ my god ไม่เป็นสาธารณะเหรอ ผมแชร์ไม่เป็นสาธารณะเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่เป็นสาธารณะเหรอ จริงปะเนี่ย เออ ไม่ขึ้นจริงๆด้วยวะ
Two elves.
อ้าว ทำไมไม่เป็นสาธารณะล่ะ หยุดเกิน